ถ้าจะให้นึกถึงแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้กับกรุงเทพใช้เวลาเดินทางไม่เกินสามชั่วโมงก็สามารถไปถึงได้แล้วแถมถ้าใครที่วันลาก็ไม่ค่อยจะมีเราก็ยังสามารถที่จะไปเที่ยวได้ก็คงหนีไม่พ้นที่พัทยานะครับและวันนี้เองเราก็จะพาทุกคนไปพัทยากันพาทุกคนไปนั่งรถรางชมวิวสวยๆทานอาหารพร้อมกับวิว sunset และจุดถ่ายรูปสวยๆที่ไม่ควรพลาดเลยเมื่อมาพัทยากับทริปนี้เลยครับกับแปดจุดเช็คอินที่พัทยาสองวันหนึ่งคืน
โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับจากพัทยานะครับวันนี้เราก็มาเที่ยวกันที่พัทยาสองวันหนึ่งคืนนะครับเราก็เพิ่งเคยมาพัทยาครั้งแรกเนาะแล้วก็ตอนนี้มาแวะกินข้าวกันที่ร้านข้าวแกงกะหรี่นะครับ
สำหรับทริปนี้จุดแรกที่เรามากันก็คือร้าน Curry Vibes เป็นร้านข้าวแกงกะหรี่สไตล์ญี่ปุ่นที่ตกแต่งร้านได้เหมือนแบบคาเฟ่มากมีความเป็นโทนขาวมินิมอลซึ่งเมนูของที่ร้านเนี่ยก็จะเป็นข้าวแกงกะหรี่แล้วก็ข้าวผัดต่างๆอุด้งและก็ราเมนส่วนเครื่องดื่มก็มีทั้งกาแฟและก็เมนูโซดาแบบสไตล์คาเฟ่เลยและที่เราชอบมากเลยที่นี่ก็จะมีท็อปปิ้งให้เราเลือกได้เยอะมากทั้งทงคัตสึเนื้อตุ๋นกิวคัตสึหมูตุ๋นไก่คาราเกะหรือถ้าใครไม่อยากเลือกก็สั่งเป็นเซตแบบเราก็ได้ใครมาเที่ยวพัทยาแล้วอยากหาของอร่อยแถมได้มุมถ่ายรูปแบบคาเฟ่แนะนำที่นี่เลยครับ
ชื่อว่าร้าน Curry White มันเป็นร้านข้าวแกงกะหรี่แบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยเนาะเราสั่งไปสองยะสองจานนะครับก็จะมีข้าวหน้าเนื้อข้าวผัดมันเนื้อแล้วก็มีเนื้อสเต็กกับเป็นเซตข้าวแกงกะหรี่มันเป็นเซตใหญ่อะเดี๋ยวเราขึ้นชื่อไว้ให้แล้วกันแล้วก็พวกเครื่องดื่มอะเราก็อันนี้เป็นอเมริกาโน่ยูสุนะครับส่วนของลุงก็เป็นน้ำบ๊วยครับเรามาชิมน้ำกันก่อน อืม หวาน เออยูสุหวานเลยแต่ก็โอเคอยู่นะได้อยู่ อันนี้อร่อยกว่า ใช่ของเพื่อนมักอร่อยเสมอ ข้าวแกงกะหรี่เรามาแล้วนะที่มันเป็นเซตใหญ่อะก็คือปกติเราจะมีไก่คาราเกะทงคัตสึกุ้งทอดแต่ทีนี้ว่าของเราเนี่ยไก่คาราเกะเขายังไม่เสร็จก็เลยได้มาเป็นทงคัตสึสองชิ้นซึ่งมันมาจานใหญ่มากอยากจะให้ทุกคนดูว่า จานมันใหญ่จริงๆเนี่ยลองเทียบกับหน้าลุง ใหญ่มากอันนี้มือเออแล้วก็มันเป็นข้าวญี่ปุ่นเลยนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นกุ้งทอดทงคัตสึทงคัตสึซึ่งจริงๆมันควรจะมีเป็นไก่คาราเกะมาชิ้นแต่ว่าเขามาเป็นทงคัตสึสองชิ้นน่าจะกินประมาณสามคนสี่คนได้ทีมเรากินสองคน โอเคทุกคนอันนี้ก็เป็นข้าวผัดข้าวผัดมันเนื้อนะครับก็มาพร้อมกับไข่ดองแล้วก็ เนื้อสเต็กเราจะเริ่มกินกันแล้วนะครับ ให้เธอชิมก่อนไง ชิ้นใหญ่งั้นเลยเหรอ อร่อยปะ เดี๋ยวเราจะลองกินบ้างนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงเนี่ยอันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ราดซอสแกงกะหรี่ อืมกุ้งเขาเด้งมาก อร่อยครับ เห็นเธอกินได้เราก็สบายใจ ลองลองลองอันนี้ เดี๋ยวเราจะลองข้าวผัดมันเนื้อครับอุ้ยมือสั่นมือสั่นหิวเมื่อเช้า อืม อืม ข้าวผัดอร่อยดีครับ เราจะมาเจาะไข่แดงนะครับ อ่าป้อให้โหดูไข่มันละลาย ยดยดยด อือหือ โคตรดี ก็ดูคุ้มราคาอยู่นะถึงมันจะดูแบบราคาสูงแต่ว่าเขาให้ปริมาณเยอะมากครับคนเมื่อกี้ลุงบอกว่าให้ข้าวผัดอันเนี้ย มากินกับน้ำแกงกะหรี่แต่ว่าเราตักข้าวผัดมาแล้วเราก็จะลองกินดู ความอร่อยมันเพิ่มมาอีกขั้นหนึ่งน้ำแกงกะหรี่เขาเข้มข้นด้วยเนาะ กินกันเสร็จแล้วนะฮะอันนี้ข้าวเรากินไม่หมดนะเพราะมันมาเยอะมากแต่ว่าแกงกะหรี่ก็คือหมดแล้วแต่ว่าข้าวผัดมันเนื้อนี่คืออร่อยมากถ้าใครมาแล้วมากินอะไรเงี้ยถ้าเป็นคนที่กินเนื้อเนาะมาลองกินได้นะครับอร่อย เรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับก็ร้านชื่อ Curry White นะครับสามารถมาทานกันได้นะฮะถ้าใครมาทางพัทยาเป็นข้าวแกงกะหรี่ที่แบบว่ารสชาติดีอะรสชาติเข้มข้นแล้วก็ตัวพวกเนื้อส่งเนื้อสัตว์ทงคัตสึเนาะทอดมากำลังดีแล้วก็ตัวเนื้อแน่นมากเลยนะส่วนกุ้งนี่ก็คือมาเนื้อแน่นแบบมันไม่ได้เป็นกุ้งฟิตอะมันเป็นกุ้งแบบกุ้งสดอะแต่ว่าเมนูแนะนำเลยสำหรับเราสองคนก็คือ ข้าวผัดมันเนื้อแล้วก็มาเป็นสเต็กราดมาด้วยไข่ดองครับอันเนี้ย ถ้าใครกินเนื้อต้องสั่งเลยอร่อยมากก็เดี๋ยวจุดต่อไปนะครับที่เรากำลังจะไปก็จะเป็นมุมถ่ายรูปอะที่มันเป็นยอดฮิตเลยนะของพัทยาเนี่ยที่มันจะเห็นเป็นเรือเนาะแล้วก็เป็นมุมวิวเมืองพัทยาเดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกัน
เราเชื่อว่าถ้าใครพูดถึงพัทยาเนี่ยมันจะมีจุดถ่ายรูปหนึ่งที่แบบ feel เกาหลีเกาใจมากและมันจะต้องขึ้นมาเป็น list แรกๆเลยสำหรับคนที่มาเที่ยวพัทยากับตรงนี้เลย Pattaya City View Point เป็นจุดถ่ายรูปที่แบบยอดฮิตมากของเมืองพัทยาที่ทุกคนไม่ควรพลาดเลยให้อารมณ์เหมือนแบบอยู่เกาหลีมาก feel แบบไปเดินเล่นริมถนนในเมืองปูซานเลยและที่สำคัญก็คือเราจะมองเห็นอ่าวพัทยาและตรงแหลมบาลีฮายทำให้รู้สึกว่าเหมือนอยู่ปูซานส่วนถ้าใครมาเที่ยวพัทยาก็แวะมาถ่ายรูปกันได้เลยนะครับจุดถ่ายรูปนี้ก็คือจะอยู่ตรงร้าน City Coffee พัทยา
โอเคครับทุกคนก็เรามาน่าจะเป็นจุดถ่ายรูปยอดฮิตของที่พัทยาเลยเนาะคือถ้าเราแบบ search พัทยาเราก็จะเจอคือภาพตรงนี้มันก็จะขึ้นมาซึ่งมันจะเป็นดอกเขาเรียกอะไรนะ ดอกสีเหลืองๆอ่ะเออแล้วมันก็จะเห็นเป็นวิวเมือง พัทยาข้างหลังอะครับก็จะเป็นตรงแหลมบาลีฮายอ่ะซึ่งจุดที่เรามาตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆสวนสาธารณะนะทุกคนเพราะว่าเห็นเขาเขียนว่าเป็นสวนสาธารณะใช่แล้วก็มีที่จอดรถจอดรถอะไรเงี้ยก็มีหมดเลยทางด้านนู้นน่ะมันจะมีคาเฟ่ถ้าจะ search มาตรงจุดนี้ครับเพราะว่าเป็น City Coffee นะครับก็ search มาได้เลยแต่ว่าเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปคาเฟ่ก็ได้นะแต่แต่ถ้าใครอยากนั่งคาเฟ่ก็ไปได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราอ่ะอาจจะไม่ได้นั่งเพราะเราแค่แค่มาถ่ายรูปตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ทุกคนดูนะครับว่าถ่ายออกมาแล้วมันจะเป็นหน้าตายังไง โอเคทุกคนก็มันร้อนมาก <laughs> ตอนนี้ที่เรามานี่ก็คือบ่ายสองครึ่งนะครับซึ่งมันร้อนมากเราก็น่าจะอยู่ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ต่อไปแล้วนะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันเราสามารถแบบไปถ่ายรูปได้ซึ่งตรงนั้นจะเป็นอะไรนะประภาคารตรงแหลมบาลีฮายนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปถ่ายรูปตรงนั้นด้วยก่อนที่จะเข้าที่พัก
อีกจุดถ่ายรูปหนึ่งที่มาพัทยาแล้วไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยก็คือประภาคารที่อยู่ริมหาดพัทยาเป็นมุมถ่ายรูปลับๆที่ไม่ควรพลาดเลยกับประภาคารแหลมบาลีฮายที่ได้มุมถ่ายรูปเก๋ๆแบบสไตล์เกาหลีกับตัวประภาคารสีเหลืองสดใสที่ตัดกับสีท้องฟ้าไม่ว่าจะถ่ายมุมไหนก็คือแบบสวยไปหมดเลยสำหรับสายถ่ายรูปต้องไม่พลาดมุมนี้เลยส่วนใครที่ลงไปถ่ายบนถนนอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่ารถเยอะมากส่วนเรานั้นไม่ได้ไปถ่ายตรงถนนนะครับ
โอเคทุกคนก็จากตรงที่เป็นจุดถ่ายรูปเมื่อกี้นะครับเราก็ใช้เวลาขับรถมาอีกประมาณสองนาทีก็มาถึงตรงประภาคารนะตรงนี้มันจะไม่ได้มีที่จอดรถนะต้องจอดรถริมถนนตรงนู้นขับเลยมาหน่อยแล้วก็จะจอดรถริมถนนตรงนู้นก็คือมันก็จะได้ feel แบบชายทะเลแบบสวยๆเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปให้ทุกคนดูนะครับ ทุกคนมันจะมีถ้าเราเดินมาทางเนี้ยมันก็จะมีให้เราแบบถ่ายรูปมาที่ประภาคารนี้ได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราจอดรถตรงนู้นมันก็จะได้อีกมุมหนึ่งนะสวยสองมุมเลยเราคิดว่าถ้ามาช่วงเย็นน่าจะดีกว่าเพราะว่ามันจะไม่ได้ร้อนมากแต่เราไม่ได้มีเวลามาช่วงเย็นไงก็เลยมากลางวันนี่แหละเดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่งนะใกล้ๆกันนี่แหละอยู่หน้าโรงแรมตรงนั้นมันจะเป็นดงดอกเฟื่องฟ้าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงนั้นอีกที่หนึ่งก่อนที่จะเข้าที่พักนะครับไป <laughs> คือร้อนมากพัทยาคือร้อนมาก <laughs> โอ้ย
และสำหรับใครที่อยากมาถ่ายรูปเฟื่องฟ้าที่พัทยานะครับ จุดนี้เป็นจุดที่เรามาถ่ายกันตรงหน้าโรงแรมชิปบีชนะครับ เป็นจุดถ่ายรูปที่อยู่ริมถนนมีรถวิ่งผ่าน ก็คือถ้ามาแล้วอยากได้พิกัดถ่ายรูปเฟื่องฟ้าแบบสวยๆปังๆบอกเลยว่าต้องมาที่จุดนี้นะครับ ใครมาเที่ยวพัทยาแนะนำว่าไม่ควรพลาดเลย แต่ถ้าใครแวะไปถ่ายรูปอาจจะต้องระวังรถกันหน่อยนะครับ เพราะว่ารถก็คือจะมีวิ่งผ่านตลอดด้วยความที่มันอยู่หน้าโรงแรมเนาะ
โอเคทุกคนเราก็มากันที่ดงเฟื่องฟ้าตรงนี้มันจะอยู่หน้าโรงแรม Royal Cliff Beach ก็จะเป็นดงดอกเฟื่องฟ้าแบบเนี้ย แต่ว่าตลอดแนวเลยนะยาวเลยเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกัน โอเคทุกคนเราก็กำลังจะไปที่พักแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ที่พักเลย
สำหรับคืนนี้เราก็มานอนกันที่โรงแรม Holiday Inn Express พัทยา เซ็นทรัล โรงแรมที่พักที่อยู่ใจกลางเมืองพัทยา ใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายทั้ง Walking Street ห้างร้านต่างๆ และยังใกล้กับหาดพัทยาอีกด้วย ส่วนไฮไลท์ของโรงแรมนี้เลยก็คงต้องเป็นสระว่ายน้ำที่ตั้งอยู่บนสุดของโรงแรม และยังสามารถมองเห็นวิวเมืองได้อีกด้วย ใครที่เป็นสายออกกำลังกายที่นี่ก็มีฟิตเนสที่ให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีอุปกรณ์ให้แบบครบครันเลย ตอบโจทย์คนที่ชอบทำกิจกรรมต่างๆได้เลย ส่วนอาหารเช้าก็ไม่ต้องห่วงมีให้ทานแบบไม่อั้น และถ้าใครที่เร่งรีบช่วงเช้า ทางโรงแรมเองก็มีบริการ Grab and Go อีกด้วย สะดวกสบายไปอีก ใครที่มาเที่ยวพัทยาและกำลังมองหาโรงแรมที่มีบริการแบบครบครันใกล้แหล่งท่องเที่ยว เดินทางสะดวกก็สามารถทักไปจองกันได้เลยนะครับ
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เรามาถึงที่พักของเราแล้วนะครับสำหรับคืนนี้ที่เรานอนกันก็คือเป็นที่พักอยู่ในตัวเมืองพัทยาเลยนะครับ ชื่อที่พักว่า Holiday Inn Express นะครับ เป็นห้องพักที่มีครบทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสก็จะมีอาหารเช้า แล้วก็ฟรี Wi-Fi อะไรเงี้ยเขาบอกว่ามีซักผ้านะครับ ก็คือคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าถ้ามาคืนเดียวอย่างเราก็ไม่ต้องซักก็ได้ เดี๋ยวเราพาทุกคนดูห้องนะครับว่าในห้องเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น ที่นอนนะครับของเราเป็นแบบ king size นะฮะ ด้านข้างของที่นอนเนี่ยมันจะมีเป็นโซฟาครับ เราก็สามารถเอาไว้นั่งพักผ่อนได้ วิวด้านนอก เป็นคอนโดนะครับ อันนี้เปิดให้ดูแล้วเพียบเพราะฉะนั้นไม่ต้องเปิดไปโทรทัศน์จอค่อนข้างใหญ่อยู่นะ น่าจะสี่สิบนิ้วขึ้นมั้ง เพราะว่าเราบอกไม่ถูกอะเพราะว่าที่บ้านเราไม่ได้มีโทรทัศน์ <laughs> ตรงนี้เป็นกระจกบานใหญ่แล้วนะครับ เอาไว้แต่งหน้า หรือว่านั่งทำงานตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางกระเป๋านะครับอันแบบนี้ก็จะเป็นตู้ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ มีชักโครกอยู่ทางด้านซ้ายมือเมื่อเข้ามา แล้วก็ มีไฟ มีไฟกระจกด้วย อย่างเท่ ส่วนเปิดมาด้านขวาก็จะเป็น rain shower นะครับ เอาไว้อาบน้ำ ตอนนี้ก็ขอตัวพักผ่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดขึ้นไปข้างบน
ก่อนที่เราจะไปทานอาหารเย็นกัน เราก็แวะมานั่งรถรางชมวิวพระอาทิตย์ตกกันที่สวนน้ำพัทยาพาร์คสำหรับใครที่ชอบนั่งดูพระอาทิตย์ตกริมทะเล เราชวนทุกคนมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ กับการนั่งรถรางลอยฟ้าชมวิวทะเล และพระอาทิตย์ตก ต้องบอกเลยครับว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ ยิ่งถ้ามากับแฟนด้วยแล้วโรแมนติกสุดๆ ใครที่อยากมาและได้วิวสวยๆแบบเราอะเราแนะนำให้มารอบ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ก็คือจะเป็นช่วงที่พระอาทิตย์กำลังตกเลย เป็นภาพที่แบบสวยมาก
เราจะไปขึ้นรถไฟตรงที่พัทยาพาร์คได้เวลาที่เราจะไปซื้อตั๋วแต่ว่าคนรอคิวเยอะมากเลยนะไม่รู้ว่าเราจะได้ขึ้นตอนไหนเดี๋ยวลองดูแล้วกัน เราต้องมาซื้อตั๋วตรงนี้แล้วก็ เอาตั๋วไปเข้าคิวตรงนู้นนะครับกิจกรรมปิดหกโมงเย็นนะฮะเก้าโมงถึงหกโมงเย็นแล้วก็หอคอยชมวิวก็เก้าโมงถึงหกโมงเย็นเหมือนกันอันนี้มันเป็น อ๋อมันมันมันเป็นหอคอยไง หอคอยที่ไปมันจะมีกระเช้า
ไปฝั่งอะไรไปตรงไหน
มันเหมือนไปได้สองฝั่งเลยปะทางนู้นก็ไปได้ทางนี้ก็ไปได้อันนี้มันเป็นกิจกรรมจ่ายตังค์เป็นอย่างๆใช่ปะ
น่าจะใช่ เอ๊ะแต่ว่าเข้าไปในนั้นมันไม่เสียอะไร
เหมือนต้องซื้อบัตรก่อนหรือเปล่าแล้วถึงจะไปเข้าไปจ่ายตังค์แล้วมันก็มีพวกสระสระว่ายน้ำมีพวกแบบชิงช้ามีอะไรเงี้ย
แล้วถ้าใครมาที่นี่ก็
มันไม่ได้เสียค่าเข้าแต่อาจจะเสียกิจกรรมได้ปะ
มา ไม่ไม่เออใช่มันเสียค่ากิจกรรมอยู่แล้วไงอาจจะซื้อเป็นอย่างๆอะไรเงี้ย เขาบอกให้ขับช้าๆรถไฟก็เลยขับช้าๆมานู่น รอคิวขึ้นรถไฟฟ้าระหว่างรอก็ดู
รถไฟฟ้ารถไฟรางไฟอะไร
รถรถราง
อ๋อ
รถไฟ
รถโอเค
เออที่เราบอกว่าต้องไปซื้อตั๋วก็คือคนละห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ซื้อตั๋วเสร็จแล้วรับคิวตรงสถานีที่จะขึ้นนะรอบก็ประมาณสิบห้านาทีนะที่นั่งก็จะนั่งวนวนรอบสวนน้ำอ่ะหนึ่งรอบนะครับแต่ตอนนี้ก็คือลมแรงมากพัดเพิดหัวเหอปิวมาแล้วแต่ถ้าสมมติว่าใครมีเวลาทั้งวันก็มาเที่ยวมาเล่นที่นี่ได้นะมันมีทั้งสวนน้ำกิจกรรมมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากแต่ว่าเราอ่ะก็แค่จะมานั่งรถรางรถไฟประมาณนี้แหละ โอเคก็ขึ้นมาอยู่บนรถรางรถไฟประมาณเนี้ยตอนจริงก็นั่งเงาๆเหมือนกันนะ แต่เออนั่งไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ได้ feel อีกแบบนะทุกคนแบบได้มองมุมสูงอะไรเงี้ย โอ้แต่พูดถึงตอนเย็นนี้แสงมันดีมากเลยนะ
เออใช่ปะ
ใช่คือแบบแสงแบบสวยมากแต่ก็แลกมาด้วยกับความร้อนแรงของแดด โอเคทุกคนก็ขับวนรอบกับสวนสนุกนะและทีนี้ก็มันมันมีวิวที่เป็นวิวแบบมองเห็นชายหาดอะมันสวยมากเลยเราได้ขึ้นรอบห้าโมงเย็นสี่สิบห้าก็สิบห้านาทีนี้หกโมงพอดีก็ถ้าใครมาก็กะเวลาให้ดีช่วงเย็นๆนะเราว่าแสงมันกำลังสวย
ใช่ ไม่ผิดหวังคุ้มค่า
ไม่ผิดหวังใช่ ห้าสิบบาทเองก็อันนี้เราจบแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะลงแล้ว
สิบห้านาทีไปเลยอะ
ใช่ เดี๋ยวเรากำลังจะไปกินข้าวเย็นนะฮะ เราจะไปกินกันที่ Sunny Beach House พัทยาเนาะ มันเป็นทั้งคาเฟ่ เป็นทั้งรีสอร์ทวิวพระอาทิตย์ตกดินตรงนั้นมันสวยเนาะ
ใช่แต่มันจะตกแล้วเราต้องรีบไปปะ
อืมเดี๋ยวเราต้องรีบไปแหละ เดี๋ยวจะไปเจอกันที่ร้านเลย
และสำหรับมื้อค่ำในคืนนี้เราก็แวะกันมาที่คาเฟ่เปิดใหม่โทนสีเหลืองวิวทะเลสไตล์ beach bar กันที่ Sunny Beach House พัทยานะครับ ก็เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ของพัทยาซ่อนตัวอยู่ในโรงแรมเอเชียพัทยา วิวก็คือสวยมากบรรยากาศดีสุดๆ ยิ่งตอนช่วงที่เรามาก็คือเป็น sunset ดูพระอาทิตย์ตกคือแบบโรแมนติกมาก เราแวะมาที่นี่เพื่อมาทานอาหารเย็นกันนะครับ ต้องบอกเลยว่าราคาอาหารก็คือไม่แพง และได้เจอวิวหลักล้านแบบนี้ยังไงก็คุ้ม ส่วนอาหารก็มีทั้งแบบอาหารไทย อาหารตะวันตก อาหารฟิวชั่น อาหารทะเลสดๆ ม็อกเทลต่างๆ เค้กและเบเกอรี่ กาแฟก็มีทั้งแบบ specialty แล้วก็มีอีกหลากหลายเมนูให้เราได้เลือกทาน ใครมาพัทยาแล้วอยากหาร้านอาหารบรรยากาศดีๆ มีอาหารอร่อย เครื่องดื่ม แล้วก็ขนมหวานที่มาทานครบจบในที่เดียว เราแนะนำที่นี่เลยครับ
ตอนนี้เรามาอยู่กันตรงที่ร้าน Sunny Beach House เอเชียพัทยานะครับ ก็คือเราไม่แน่ใจว่ามันเป็นคาเฟ่ในส่วนของโรงแรมหรือเปล่านะ เพราะว่ามันอยู่ในตัวโรงแรมเอเชียพัทยาอีกทีหนึ่งครับ ก็คือเราต้องมาจอดรถที่ในส่วนของโรงแรมเอเชียพัทยา แล้วก็เดินเข้ามาทางล็อบบี้ผ่านทะลุข้างหลังมาตรงชายหาดนะ แต่ว่าบรรยากาศก็คือถ้าช่วงพระอาทิตย์ตกอะเรามาทันพระอาทิตย์ตกดวงกำลังแบบเล็กๆอะไรเงี้ย แต่ว่าพอสั่งอาหารเสร็จปุ๊บก็คือพระอาทิตย์หายไปแล้วเร็วมาก ส่วนเรื่องราคาอาหารนะจากที่ดูเมนูเมื่อกี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่ไม่ได้แรงขนาดนั้นอะไรเงี้ย ราคาสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยมันก็จะประมาณนี้แหละอืม อาหารเรามาแล้วนะครับ ก็เราสั่งไปสามอย่างเนาะมีข้าวผัดปลาสลิดหมูสามชั้นทอดน้ำปลาหมูย่างคำหวานนะครับ แล้วก็เราสั่งน้ำมาเป็นซันเบิร์นกับ
ดาวเมโลนี่
ซาวเมโลนี่โอเคแต่ว่าร้านบรรยากาศดีมากนะทุกคนดูข้างหลังดูแบบแสงพระอาทิตย์ตกแบบสวยมากริมทะเลอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราชิมก่อนดีกว่าเริ่มจากที่ นี่ครับหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะครับ ทุกคนร้านที่เนี่ยมัน มันเป็นทั้งบาร์เป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็เป็นทั้งรีสอร์ท สดชื่นเลยเหมาะกับบรรยากาศร้อนๆ อร่อยใช่ปะ
อืม
อืม
มันมีแบบตะไคร้ใบมะกรูดแล้วมันหอมมากเลยอ่ะ
เครื่องสมุนไพรเหรอเครื่องเครื่องต้มยำเงี้ยเหรอ
อืม ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีข่าใช่ปะ งั้นเดี๋ยวเราต้องลองกินบ้างแหละ อืม ถ้ามันเป็นเม็ดมากเลยทุกคน อร่อยดี อันนี้เป็น หมูย่างความหวานนะครับ อืม อร่อย แต่คนก็มาเรื่อยๆเลยเอ่อเปิดสิบโมงถึงสี่ทุ่มนะครับก็ถ้าใครอยู่แถวนี้แวะมา มาเที่ยวพัทยาหาร้านคาเฟ่บรรยากาศดีๆก็แวะมาที่นี่ได้บรรยากาศดีจริงแล้วก็ท้องฟ้าสวยมากช่วงเย็นมาตอนพระอาทิตย์ตกถ้าให้ดีเราว่ามาสักประมาณห้าโมงครึ่งถึงหกโมงแสงกำลังสวยแล้วก็ ถ่ายรูปออกมากำลังสวย โอเคทุกคนหลังจากที่เรานั่งกันเพลินๆเราก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อก็เลยนั่งนั่งไปเรื่อยๆแล้วเราก็ได้ขนมมากินสองชิ้นนะครับเป็นเค้กหม้อแกงเผือกนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นครัวซองอัลมอนด์นะครับ
ที่นี่เขาดังหม้อแกง
ที่นี่เขาดังข้าวหลามข้าวหลามหนองมนเนี่ย
อ๋อไม่น่าเขามีกาแฟข้าวหลาม
ตัวหม้อแกงมันไม่ได้เป็นเนื้อหม้อแกงนะมันเป็นเนื้อเค้ก
มันเป็นเนื้อหม้อแกงไม่ใช่ข้าวเผือก
อ๋อ อ๋อเหรอก็อร่อยดีนะทุกคน ก็ถึงต่อให้เราอิ่มยังไงเราก็ก็มีพื้นที่ให้ขนมหวานตลอดเลยนะเมื่อกี้กินข้าวอิ่มเนาะเดี๋ยวนี้แบบเออกินนิดหน่อยก็อิ่มแล้วอะไม่ค่อยสู้เหมือนแต่ก่อนเลย
มันไม่มีไส้ไม่ใช่เหรอ เห็นไหมล่ะ
อร่อย
อิ่มอ่ะอ๋อมันมีไส้ มันมีไส้ข้างในด้วยอ่ะเป็นเหมือนครีมครีมคัสตาร์ดคัสตาร์ดป่ะเนี่ย
ครีมอัลมอนด์ป่ะ อร่อยใช่ป่ะ
อืม
บอกแล้วอร่อยกินไปกินมาท้อแล้วพูดถึงหมื่นแคลไม่เกินจริงอะนะพวกเราเนี่ย วันๆเนี่ย
วันพันกว่าโลไม่ใช่เดินทางนะน้ำหนักอะ
ก็อย่างว่าแหละ
ค่าไฟก็ขึ้นน้ำมันก็ขึ้นทองก็ยังขึ้นอีกนะ
แล้วเราจะให้น้ำหนักเราลงได้ยังไงเราก็ต้องขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อคนหนึ่งเขาสะสม
ทองอะ
สะสมทองสะสมเงินทุนเราสะสมโลก
ไม่ให้โรคแบบโรคตัวนี้ด้วยนะโรคภัยไข้เจ็บ นี่ต้องตรวจสุขภาพมันเนี่ยจะไป
เดี๋ยวตรวจตรวจแล้วเจอแน่นอนถ้าเราไม่ตรวจเราจะไม่ป่วยค่ะแต่ถ้าตรวจปุ๊บเราป่วยเลย
Morning ครับทุกคนก็สวัสดีกันเช้าวันที่สองนะครับเราก็ขึ้นมาบน บุร้อน ขึ้นมาบนชั้นดาดฟ้านะครับที่มันมีสระว่ายน้ำเป็นชั้นเก้าของโรงแรมนะครับเราจะพาทุกคนดูว่าสระว่ายน้ำของที่นี่มันเป็นยังไงนะฮะก็เราสามารถเข้ามาเล่นได้นะครับช่วงเวลาแปดโมงถึงสองทุ่มนะครับก็คือสระว่ายน้ำเนี่ยเขาก็จะมองเห็นวิวของเมืองพัทยาด้วยนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ก็ร้อน <laughs> เป็นสระผู้ใหญ่นะครับมีที่ นั่งที่อะไรให้เต็มเลย แล้วก็โซนด้านนี้จะเป็นที่นั่งพักผ่อนนะครับ ส่วนด้านนู้นจะเป็นฟิตเนส เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูอีกทีหนึ่งแล้วตอนนี้เราจะถ่ายรูปกัน เพราะว่าช่วงนี้มันไม่มีคนเลย เมื่อวานเราขึ้นมาคนมันเต็มเลย เราก็เลยไม่ได้ถ่ายกัน อ๋อ ตรงนี้มีล้างตัวก่อนลงสระนะครับ แล้วก็โซนด้านนี้เป็นห้องน้ำ โอเค เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปในฟิตเนสนะครับ ต้องแตะบัตรแล้วก็เข้าด้านประตู โอเค โอเค อันนี้ก็จะเป็นฟิตเนสของที่นี่นะครับ ก็คือมีอุปกรณ์ครบเลย เราสามารถมาวิ่งปั่นจักรยาน แล้วก็มีอันนี้เป็นชุดดัมเบลนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปกินข้าวเช้ากันแล้วนะครับ อาหารเช้านี้ก็คือจะอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนเราก็เราตักข้าวมาแล้ว ก็จะมีพวกกับข้าวอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีพวกข้าวสวย ซึ่งกับข้าวของวันนี้มันก็จะเป็นไก่ผัดขึ้นช่าย แล้วก็ผัดซีอิ๊วลุงบอกว่าผัดซีอิ๊วอร่อย แล้วถ้าส่วนใครอยากได้ไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาจะทำอยู่ข้างนอก เราก็สามารถไปเอาไข่ดาว ไข่ม้วน ไข่คนได้ครับ อืม อืม ใช่ผัดซีอิ๊วอร่อยดี อืม แล้วของก็อร่อย เดี๋ยวเราจะเช็คเอาท์ออกกันแล้วนะครับทุกคน เอ่อ ถ้าใครมาเที่ยวพัทยาก็มาแวะพักกันที่นี่ได้นะครับ ที่ Holiday Inn Express พัทยานะครับ ที่นี่ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยนะครับ สำหรับใครที่เป็นสายแบบชอบฟิตเนสออกกำลังกายก็เขาก็จะมีเป็นฟิตเนสให้ข้างบนครับ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนใครเป็นแบบสายว่ายน้ำก็จะมีสระว่ายน้ำมีพูลอยู่ชั้นเก้านะครับ แล้วก็อาหารเช้าของที่นี่ก็คือเปิดยัน สิบเอ็ด โมงเลยนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นเฉพาะเสาร์อาทิตย์ วันธรรมดาเขาก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนเวลา อันนี้ก็ทางที่พักเขาก็จะแจ้งตอนที่เราเช็คอิน ส่วนห้องพักก็นอนสบายอยู่นะครับ เพราะว่า อย่างถ้าเราปิดม่านตรงนั้นหมดเลยอะมันก็จะมืดเลย แล้วก็ถ้าเราปิดไฟอะคือมืด
นอนตื่นสายได้เลยอะเมื่อยเดี๋ยวเราก็จะลงไปเช็คเอาท์แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปคาเฟ่อีกหนึ่งที่ก่อนกลับกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเราดูเลยครับ
ปิดท้ายคลิปนี้กันที่คาเฟ่ริมทะเลหาดจอมเทียนที่เราอยากแนะนำทุกคนมากที่ Rabbit in the Moon จอมเทียนบีชเป็นคาเฟ่ที่สายคอนเทนต์สายถ่ายรูปต้องมาเช็คอินเลยไฮไลท์ของที่นี่ก็คือทางม้าลายลงหาดที่ถ่ายรูปออกมายังไงก็สวยส่วนตัวคาเฟ่เองก็บรรยากาศดีวิวสวยและตอนที่เรานั่งอยู่ในคาเฟ่เราก็สามารถมองเห็นวิวทะเลได้อีกด้วยส่วนเมนูที่ร้านก็มีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็ขนมและในส่วนของกาแฟก็คือมีให้เลือกหลายตัวมากรสชาติดีๆทั้งนั้นเลยแต่เราว่าที่น่าทานสุดคือขนมในตู้ดูน่าอร่อยทุกชิ้นใครมาเที่ยวพัทยาก็แวะมาถ่ายรูปมาเช็คอินที่ร้านนี้กันได้นะครับ
ทุกคนครับตอนนี้เรามากันที่คาเฟ่ที่ชื่อว่า Rabbit in the Moon นะครับอยู่ตรงหาดจอมเทียนนะครับที่เราเห็นในรีวิวเนี่ยเขาจะถ่ายรูปกันตรงช่วงแบบหน้าร้านนะครับมันจะมีเป็นทางม้าลายที่เห็นวิวลงหาด แต่ว่าเราก็มากินกาแฟด้วยเพราะว่าเรายังไม่ได้กินกาแฟตอนเช้าครับแต่ว่าไม่เช้าแล้วแหละอันนี้ก็เที่ยงแล้วตอนนี้ข้างนอกอะคนถ่ายเยอะมากเลยแล้วเรามาตอน ช่วงเที่ยงอะนะคนก็จะมากันเยอะมากก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรากินกาแฟแล้วก็กินขนมก่อนแล้วก็เดี๋ยวพาทุกคนไปถ่ายรูปตรงนู้นนะ เราก็ สั่งอันนี้เป็นบานอฟฟี่นะครับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอันนี้เป็นอเมริกาโน่ราคาแปดสิบบาทนะครับเป็นคั่วกลางอันนี้เป็นกาแฟบ๊วยอเมริกาโน่บ๊วยโซดาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ อยากชิมกาแฟเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองชิมเป็นกาแฟบ๊วยนะครับ <laughs> แรกว่าจะกินขนม อันนี้เป็นกาแฟบ๊วยลุงมาแบบ
โวยโซดา
อืม
อร่อยอ่ะ
รสชาติมันแปลกใหม่มากเลยอะปกติเราก็จะกินกาแฟส้มกาแฟยูสุกาแฟลิ้นจี่เพิ่งเคยกินกาแฟบ๊วยแต่กาแฟบ๊วยอ่ะก็อร่อยทุกคนถ้าคนที่กินสองอย่างได้ทั้งกาแฟทั้งบ๊วยอ่ะลองกินดูนะอร่อยอร่อยอร่อยใช้ได้เลย อันนี้เป็นบานอฟฟี่เดี๋ยวเราจะลองชิมบานอฟฟี่กัน แต่เขาให้มาเยอะอยู่นะถ้วยแบบ
ไม่เอากลับแล้ว
อืมถ้วยถ้วยเอากลับไม่ได้ เราว่ามันอร่อย เสร็จแล้วมันไม่คืนเราเลยอะ กิน กินนิ่งเลยอะเดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายรูปข้างนอกแล้วนะ อ้าวแล้วทำไมกระบะคันนี้เขาจอดอยู่ไหน โอเคทุกคนก็เราถ่ายรูปตรงทางม้าลายเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เราเราบอกทุกคนกันนะครับ ว่ามันจะต้องระวังในเรื่องของรถนะเพราะว่ามันเป็นทางที่รถสัญจรอยู่ตลอดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีให้กดไฟ
ให้คนข้าม
ใช่กดเพื่อให้คนข้ามกดไฟแดงอะแต่รถอะไม่ค่อยจอดอะไรเงี้ย
อาจจะไม่ได้จอด
เพราะฉะนั้นถ้าจะมาถ่ายรูปนะ อันนี้คือแบบ remark เลยนะ จะมาถ่ายรูปอะพยายามมองช่วงที่รถว่างแล้วก็ค่อยเดินข้ามนะครับเราก็อยากให้ทุกคนมีรูปถ่ายเนาะแต่ก็ไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเออมันอันตรายเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการมาแบบมาถ่ายอะไรเงี้ยโอเคสำหรับคลิปพัทยา สองวัน หนึ่งคืนของเราก็คงปิดคลิปกันที่นี่เลยนะครับ เพราะว่าเราก็จะกลับกรุงเทพแล้ว ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เราจะพยายามพัฒนาทำคลิปดีๆ แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยให้ทุกคนได้รู้จักมากขึ้นนะครับ ส่วนวันนี้เราก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ